สวัสดีครับ ร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ รถเข้าใหม่รอบ ไม่ค่ำมาก นี่ดู รถจดทะเบียนปี57มือเดียวนะครับ เดี๋ยวเขาปิดชื่อก่อน ลำดับที่1นะครับ ซื้อสดเลยนะ ดูสภาพครับ กี่โคนยังไม่ล้างเลยนะครับ เพิ่งมาถึงเลย นี่ ดอกยางเต็มรถมือเดียว ซื้อสดเลย เครื่องเดิมๆครับ ถ่ายตอนไม่ล้างนี่แหละ หัวน็อตเดิมๆเลยนะครับ ยางดอกยังลึกอยู่นะครับ ภาษี65ตำหนิคือนี่ครับ ซีด เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้นะครับ ตัวนี้ซีด ตัวนี้เป็นเปิดไฟหน้า นี่ ออฟรันไฟหน้า รถเพิ่งมาถึงนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับ นี่เครื่องเงียบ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  กริบ ติดแล้วนะครับ ออฟรันไฟหน้าอยู่นี่นะ เปิดไฟหน้าครับ นี่ จะได้เปลี่ยน บังโคลนนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่ เพราะมันฉีกเขาหนวดกุ้งรัดมาเปลี่ยนให้ใหม่ครับ เครื่องเงียบเลย เงียบกริบ นี่โคลนยังจับอยู่เลยนะครับ แห้งดี น็อตเดิมๆครับ เดิมๆเดิมๆ ดูสภาพ ดูสภาพ เดี๋ยวตรวจเช็คเสร็จ เดี๋ยวแจ้งราคานะครับ ปี57ก็อยู่ประมาณ 27,500 นะครับ รวมโอน รวมตรวจเช็ค พวกนี้เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ มัน ดิ้น เวลาขับแล้วมันสั่น นี่ เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรอง รับประกันตัวเครื่องให้2เดือนเหมือนเดิมครับ รวมโอนให้ด้วย ทะเบียนพรบต่อให้ครบเลยนะครับ รถเครื่องเดิมๆ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูอีกที ตอนนี้ปิดไฟนะครับ ปึ๊บ นี่ เปิดครับ จิ้ม โอ้โห นิ่มเงียบครับ เครื่องแห้ง เดี๋ยวล้างขัดให้สวยๆเลยนะครับ นี่ เครื่องไม่เคยแกะครับ รถมือเดียวซื้อสดเลย ข้างหน้ามีออฟรันให้ ชุดหน้าปัดแก้ให้นะครับ สนใจยังไงมาดูรถทดลองขับก่อนได้ครับ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทรติดต่อ 0846005813 ครับ ชอบ MSX แวะมาดูทดลองขับก่อนได้ครับ